ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟัน เกี่ยวอะไรวะเนี่ย คือจะบอกว่าผมเพิ่งตื่น แล้วผมก็จัดเลยสำหรับวันนี้ โคตรเท่มันทนไม่ได้จริงๆ นี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ย เพื่อปืนกระบอกนี้เลยเนี่ย โอ้ มันจะเกินไปหรือเปล่าพี่ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะฮะ วันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile อีกแล้วนะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ มันรอมานานมาก เพราะว่ามันมีเรื่องของปืนใหม่มาใช่ไหมนั่นก็คือ FFAR วันนะครับ แล้วก็มี skin ใหม่ในตอนนี้หรือว่าในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ skin ในระดับ mythic นั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องขออภัยเรื่องเสียงของผมในตอนนี้นะเพราะผมเพิ่งตื่นจริงๆทุกคน คือมันไม่ได้จริงๆ มันต้องเข้าแล้วแหละ มันต้องไปดูแล้วแหละวันนี้ ทุกคนดูดิ คือมันเป็นดาบอะ ปืนอะไรที่มันเหมือนดาบขนาดนี้ แล้วผมจะบอกว่าเออมันจะมีเรื่องของดาบที่เป็นดาบในเซตของเขานะครับ มันมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมใน Lucky Draw ในรอบนี้นะครับในอย่างแรกก็อย่างที่เห็นนะครับนั่นก็คือปืนนะ แล้วมีถึง แปด combo นะเท่าที่ผมดูเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามีอย่างอื่นนะครับ เช่น wingsuit ก็ไม่ว้าวเท่าไหร่ แล้วก็ charm นะครับ เอ้ย charm อันนี้ถือว่าว้าวนะครับ หมุดทองด้วยนะครับผมทุกคน ถือว่าเอาเรื่องนะครับสำหรับอันนี้ เพราะว่าเวลาเราติดเนี่ย แล้วก็ charm มันมีการขยับเขยื้อนเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบโคตรแรงเลยนะทุกคนเอาจริง แล้วคุณก็อาจจะได้มันแค่เพียงหนึ่ง ซี พี ก็ได้นะ นี่ แต่มันไม่มีส่วนลดให้ผมเลยวะ แล้วก็มีระเบิดอะไรอ่ะ ไม่ค่อยได้อ่านชื่อระเบิดด้วยดิ แล้วอันนี้คือ ฟืบ เฮ้ย เฮ้ย ซาสึเกะคุง <laughs> เฮ้ย เหมือนซาสึเกะเลยนะ มีแบบว่าพลังแฝงสัตว์หางอยู่ข้างหลังโคตรเฟี้ยว ฟึ้ง โอ้โห เทจัด เทจัด ก็มี calling card นะครับผม เป็นเหมือนกับซามูไรที่เดินอยู่ในตรอกซอยของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีฝนตกที่ค่อนข้างที่จะแรงมาก แล้วก็ปืน shorty ครับผม เฮ้ย อันนี้เท่อยู่ทุกคน เพราะว่ารถลายมันมีการขยับถูกป่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงมือจับก็จะมีเรื่องของการพันสกอตเทปดำ <laughs> ไม่ใช่แหละ โอ้โห ผมไปลดราคามาทำไมวะเนี่ย ก็มีปืน เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อี บี อาร์ นะครับ โห เท่เลยอันเนี้ย แล้วก็อันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีเรื่องของดาบออกมาด้วยนะทุกคนดูดิ ปืนดาบ แล้วก็นี่สำคัญมากๆนะที่ต้องมีนะครับ นั่นก็คือมีดตัวนี้นั่นเอง เพราะว่ามันเหมือนนะ เหมือนเพราะว่าผมไปอ่านมา เขาบอกว่าถ้าเรามีปืน แล้วก็มีดาบเนี่ย เวลาเราสลับเนี่ย มันจะมีการเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างที่มันเท่เขาว่างั้นนะ ลองดู เพราะว่ามีดดาบอันเนี้ยมันก็จะบอกว่ามันก็ไม่ใช่แบบดาบที่อยู่ในระดับ Legendary อะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ในระดับ Epic นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรพร้อมกันหรือเปล่านะ โอเคก็ไม่อยากจะเสียเวลาอะไรมากนะครับ เพราะว่า อยากจะบอกว่าตอนนี้ ซี พี ของผมก็เกือบ หกหมื่น ซี พี นะครับ ลองดูกันว่าอัพสุดวันนี้เนี่ยไหวหรือเปล่านะครับสำหรับปืน FFAR one เนี่ยครับคือผมจะบอกว่ามันก็เสีย ซี พี ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าปืนระดับ mythic มาแล้วก็สุ่มมาแม้ว่ามันจะเหมาหรือไม่เหมาก็ตามนะครับแต่ว่าผมจะอัพมันจนเต็มไงอันนี้ก็ต้องลองดูว่าผมจะเสียกี่ ซี พี นี่มี ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยหนึ่ง นะครับแต่จะบอกว่าการ์ดอัปเกรดเนี่ยผมก็มีอยู่บ้างแล้วนะครับก็อาจจะเสียไม่ค่อยเยอะมั้งต้องลองดูนะครับอะไรก็เราลืมไปดูตัวละครตัวละครโคตรเท่แล้วก็เห็นมาบ่อยนะเพราะว่าเข้าเกมมาก็เห็นแบบโปสเตอร์ของเขาแล้วนะครับมาก่อนอื่นนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับฝากกันด้วยนะครับเล็กๆน้อยๆนะทุกคนและก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กันสักประมาณสิบสองไลค์แล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติมมีทั้งความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอนวิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติมจากนั้นก็โอนเงินตามจำนวนและสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติมแค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับแป๊บเดียวและในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับคุ้มกับเติมในเกมเยอะมากและถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยมันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มาครับยี่สิบห้า ซี พี แรกปึ้ง เฮ้ย เนี่ยเห็นปะยี่สิบห้า ซี พี ก็ได้ชามแบบเลิศหรูสแมนตันแล้วนะทุกคนนะหกสิบ ซี พี ต่อเลยแล้วกัน สายบนมาต่อไปจะมาสายกลางหรือเปล่าหนึ่งร้อยยี่สิบป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลบนว่ะไหลบนว่ะเดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็น shorty นะ อุ้ยเอาว่ะไหลฝั่งนี้หมดเลยว่ะยังไงสามร้อยเก้าสิบยังไม่ถึงพัน ซี พี เลยเฮ้ย เฮ้ยยังไม่ถึงพัน ซี พี เราได้ดาบนี่คือแบบคุ้มไหมเนี่ยมันโคตรเท่เลยนะเว้ยทุกคนโอเคต่อไปก็ร้อยเก้าสิบปึ๊บ ได้ท่าทางมาเรียบร้อยต่อไปหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบปั๊บอุ้ย เรียบร้อยครับเหมาวันเนี้ย วันนี้ยังไงก็เหมาเลยครับผมถ้าหากว่ามันออกตัวละครก่อนโอเคหนึ่งพันเก้าร้อยโอเค ต่อไปสองพันเก้าร้อยปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยเหมาครับจาน โอ้โหสี่พันหกร้อยครับปึ้ง มาเรียบร้อย โคตรหล่อเท่อะ นี่มันปืนแห่งอนาคตชัดๆโอ้โห แจ่มโคตรๆอะแบบสวยมากๆอะทุกคนถ้าใครไม่เอาตอนนี้แล้วบอกว่าเฮ้ยปืนนี้ skin นี้มันจะมาอีกเมื่อไหร่พี่บอกเลยระดับปืน mythic นี่โหก็กว่าจะมานี่แรมปีนะถ้าจะมากลับมาขายอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นระดับ Legendary มันก็มีแบบกลับมาขายบ้างนะแต่ระดับ mythic นี่คือยากมากๆนะทุกคนนะได้เลยมาเรียบร้อยครับส่วนที่สองปลดล็อกแล้วนี่แหละส่วนที่ผมปวดหัวที่สุดแต่ผมมีการไปแล้วตอนนี้ ตอนนี้คือ เอ้า เออว่ะรอบก่อนหน้านั้นผมเปิดการ์ดไปจนแบบว่า เปิดไป <laughs> คือผมเปิดการ์ดอะไปจนเต็มไปแล้วอะเพราะว่าผมตอนนั้นผมเก็บ ซี พี ไว้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไปทำไม ผมก็เลยเปิดการ์ดไปนะครับ ซึ่งการ์ดที่ใช้ในการปลดล็อกไปถึงเลเวลห้าเนี่ยมันใช้ไป หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่าผมมี สองพันสี่ร้อย แล้วนะโอเคแต่จะบอกว่าการอัปเกรดเนี่ยมีถึง ห้า ครั้งเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า แต่ละครั้งมีอะไรบ้างนะครับโดยในเลเวลหนึ่งเนี่ยก็ทำการปลดล็อกแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี พี นะครับคือถ้าผมเปิดไปเนี่ยมันจะไหลไปอ่ารวมกันตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสองอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าผมมาติ๊กตรงเลเวลสองนะมันก็จะเป็นการรวมตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสองรวมกันก็จะใช้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า การ์ดนะครับก็ตอนนี้เลเวลหนึ่งเนี่ยมีเรื่องของแต่งเยอะแยะมากมายนะครับคือจะบอกว่ามันจะเป็น skin ของแต่งนะทุกคนนะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มันเป็นแค่ skin ของแต่งนะครับ แล้วก็มีอันนี้อะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไรไบโกก็ต้องดูนะครับว่าเดี๋ยวไปดูในเกมว่ามันเป็นยังไง ดูใน loadout นะครับเลเวลสองเป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับ แต่เหมือนว่าจะมีการเพิ่มด้วยนะ เพิ่ม combo สังหารนะครับ คือถ้าเป็นสี่ combo สังหารก็ดาบตกมาเยอะขึ้น แต่ว่า อ๋อ มีถึงแค่สี่นะครับผมหนึ่ง kill เนี่ยดาบก็จะมีแค่เล่มเดียวนะครับสอง combo ก็จะมีเอ่อสามเล่มนะครับสี่ combo ก็นับไม่ถ้วนนะครับ เยอะจัด นี่มีสามเล่ม แล้วก็ สี่ combo มีประมาณ ห้าหก เล่ม เท่ดี และอันนี้อะไรอ่ะ จะเป็น charm นะ อันนี้น่าจะเป็น charm นะครับ แล้วก็เลเวลสามนะครับผมก็มี ผมก็งงไปหมดแล้วนะว่ามันเป็นอะไร <laughs> คือเราจะต้องแบบไปดูใน loadout จริงเลยทุกคน นี่ก็เวลาที่เรา kill ได้ first blood อะไรอย่างงี้นะผมผมบอกเลยนะว่ารอบนี้เป็นอะไรที่สวยมากๆ สวยแบบสวยจัด แล้วก็เลเวลสี่ครับ ก็มีแสงกระสุนปืนแล้วก็เวลากระสุนปืนกระทบนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ ก็สีชื่อของเราก็คล้ายกันหมดเลยนะสำหรับปืน Mythic คล้ายหมดเลยสีชื่อแบบเนี้ยเลเวลที่ห้าหรือเลเวลสุดท้ายนะครับ ก็มีไม่แน่ใจว่านี่คืออะไรเป็นของแต่งหรือว่าเอฟเฟกต์แสงมาหรือเปล่า แล้วก็สามารถ drop ปืนให้เพื่อนได้นะครับ แล้วก็มีเอ่อกรอบสีชื่อเราตอนที่เราเข้าเล่นนะครับ หรือว่าหน้าโหลดไอคอนนั่นเอง ต่อไปถ้าเรา เอ็ม วี พี ก็นี่เลยเฟี้ยวจัด โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของแต่งแล้วก็เอฟเฟกต์ปากกระบอกปืน แล้วก็เอฟเฟกต์สังหารที่มันเป็น combo ถึงสี่ combo นั่นเอง ก็จะเปิดไปเลยนะครับผมเลเวลห้าเลยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ ซึ่งการ์ดของผมก็เหลืออยู่ ห้าร้อยยี่สิบ จริงๆแล้วผมก็อยากจะเปิดไว้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักรอบหนึ่งเลยกันมา เพราะว่ารอบหน้าเปิด Mythic มาผมก็จะไม่ได้ทำการเปิดละ โห เกลือจัด โห ประมาณนี้ <laughs> โอเค เอาเปิดไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าถ้าเปิดไป ยี่สิบ รอบก็จะได้ส่วนลด ไม่ใช่ดิ ได้การ์ดเพิ่ม โห แปดสิบ สี่สิบ ไม่ออกเลยวะ เกินไปเปล่าอาจารย์ แต่ห้าสิบออกมารอบหนึ่งโอเคยี่สิบปุ๊บผมก็จะได้มาอีกห้าสิบการ์ดประมาณนี้แล้วกันนะครับเออแล้วผมจะบอกว่า มันมีเอ่อ ฟืบถ้ามีปืนอีกปืนหนึ่งเปิดมาผมก็จะมี Arctic ห้าสิบระดับที่ไม่ต้องทำการสุ่มนะครับก็จะได้ skin มานะเหลือแค่อีก skin เดียวนะครับก็จะได้ skin นี้มาเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะครับถ้าได้มานะ เฟี้ยวจัด มาครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า มีอะไรบ้างคือปืนนี้เนี่ยจริงๆมันชื่อว่า FFAR วัน นะแต่ว่าผมจะเรียกว่า ฟา วัน นะครับน่าจะง่ายสุดแล้วโอเคก็เดี๋ยวเคลียร์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาดูเรื่องของแต่งนะครับว่า skin นี้เนี่ยมีของแต่งอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับไม่ใช่เพิ่มเข้ามาหรอกคือเขาเรียกว่ายังไงอะ skin นะครับผมจะให้ดูแค่ skin นะอันนี้เป็น skin ปากกระบอกปืนของฟาวันนะครับเป็นเก็บเสียงแล้วก็แรงดีดแนวตั้งอันนี้น่าจะไม่ค่อยได้ใช้โอเคต่อไปลำกล้องปืนมีอยู่สามชิ้นเลยนะครับลำกล้องปืนอันแรกก็ห้าสิบระยะ damage ก็จะดูแบบลำกล้องยาวหน่อยแล้วก็ปึ้งเฮ้ยทำไมความแตกต่างมันน้อยจังความแตกต่างมันน้อยมากคือเหมือนจะเป็นแค่เส้นข้างเส้นข้างของ skin ปืนอะแค่นั้นเองนะ โอเคต่อไปก็เรื่องของพานท้ายนะครับแต่ว่าถ้าจะพูดถึงลำกล้องปืนมันไม่มีนะครับผมทุกคนก็พานท้ายมีอยู่สองชิ้นก็นี่เลยความเร็วในการเคลื่อนที่ขนาดเล็งนะครับก็เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะ <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะครับต่อไปก็เป็นเลเซอร์แล้วกันเลเซอร์ไม่มีนะครับแล้วก็ grip ก็มีถึงสองชิ้นนะครับเดี๋ยวในชิ้นแรกก็เป็นแบบนี้เลยก็เป็นแรงดีดแนวตั้งแล้วก็แรงดีดแนวนอนนะครับมานี้เลยนะทุกคนแล้วก็มีปึ้งแรงดีดแนวนอนก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆคมๆแบบนี้หน่อยนะครับต่อไป magazine มีอยู่ชิ้นเดียวนะครับ magazine ก็เป็นแบบนี้เลยถ้าใส่ปกติอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกคนแต่ว่าถ้าหากว่าเราใส่เป็น skin มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับผมรู้สึกว่าในรอบนี้เนี่ยปืนระดับ mythic นะครับของแต่ง skin ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะแต่ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันน้อยไปหน่อยหนึ่งต่อไป grip หลังนะครับ grip หลังมีอยู่สองชิ้นนี่ชิ้นแรก ชิ้นที่สอง เปลี่ยนสีเองเหรอนี่มันจะมีเหลี่ยมเยอะนิดนึง ก็เฟี้ยวดีครับทุกคนมาเดี๋ยวผมขอลองแต่งฟาวันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคก็ลองแต่งประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าของแต่งฟาวันผมยังไม่ได้คิดค้นเลยนะทุกคนและถ้าหากว่ารวมกันโหโคตรเท่เอ้ยแต่ว่าลืมไปหนึ่งอย่างไว้ทุกคนลืมใส่มีดลืมใส่มีดผมไม่แน่ใจว่ามีดอันไหนอะดิต้องกดแบบนี้ เท่จัดจัดมีดคือแบบโคตรเท่อะทุกคนเออแล้วเรื่องของปืนระดับ mythic นะถ้าแต่งเสร็จแล้วมันสามารถปรับแต่งได้ผมลืมผมก็จะใส่สุดไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าความแตกต่างมันก็น้อยอยู่แล้วนะใส่เอฟเฟกต์สังหารไปเลยแล้วกันโอเคอันนี้ก็เป็นเอาเป็นว่าเอฟเฟกต์สังหารใส่เต็มแล้วกันเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า skin นี้ถ้าสมมุติว่าเราใส่เป็น special ลวดลายเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้เป็นแบบทองนะเงินทองนี่แบบเหมือนเดิมเลยอะ คล้ายๆเดิมเลยนะแต่ส่วนเงินมีความแตกต่างเล็กน้อยแล้วก็เหมือนนี่โคตรเฟี้ยวเลยต่อไปเพชร โหเพชรไม่ค่อยสวยเลยวะอันเนี้ยสวยจริง อันนี้โคตรเท่เลยมานี้แล้วกันนะครับ ก็ชามของเขาเมื่อกี้ชามมันแรกก็เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนชามอันที่สองก็เป็นมีดแบบนี้ อันมีดอันเนี้ยมันไม่มีอะไรขยับนะ ผมชอบอันนี้มากกว่าใส่ไปเลยแล้วกัน ส่วนสติกเกอร์นะครับผมนี่ก็เป็นสติกเกอร์ที่ได้จากการอัปเกรดนะครับผมเจ้าตัวของปืนนั่นเองก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมก็จะทำการเซต FFAR one ที่เวลาทุกคนได้ปืนมาแล้ว แล้วทุกคนไม่ไม่ได้อัปเกรดเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับแล้วทุกคนผมมาเห็นอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือเป็นเจ้าตัวตรงนี้นั่นเองข้างบนของของปืนระดับ mythic นะครับคือมันมีตรงเนี้ยเหมือนกับว่าทุกคนเห็นติ่งตรงนี้มันมันมีแค่สองติ่งนะครับ ตรงนี้สองติ่งอะไรวะ อันเนี้ยสองอันเนี้ยสี่ก็คือเหมือนกับอัพเลเวลไปถึงเลเวลปกติสักเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดว่าอันเนี้ยมันจะมีเป็น skin ปืนที่ไม่ค่อยมีอะไรอะแต่อันเนี้ยมันจะแต่งเต็มกว่าเดิมเห็นปะเนี่ยเหมือนมันจะมีคมมีเหลี่ยมมากขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะเลเวลห้าหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าถอดออกทั้งหมดล่ะก็เป็นแบบนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะใส่เป็นสองติ่งแบบนี้ แล้วก็ไม่ใส่เอฟเฟกต์แสงปืนอะไรเลยนะ แล้วก็ต่อไปอีกอันนึงนะครับ แต่งออกให้หมดแล้วครับ แล้วก็ปรับแต่งตรงนี้ อันนี้เป็นถอดออกเลย จะได้รู้ว่าเออคนที่สุ่มมาแล้วไม่อยากจะอัปเกรดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เจ็ด เก้า สิบใช่ปะอันที่แปดก็เป็นอันที่แปดก็จะเป็นอืม เอ็ม ยี่สิบเอ็ด Shorty ผมไม่รีวิวแล้วกันนะ แล้วส่วนต่อไปนะครับ มันก็มีเรื่องของระเบิดใช่ปะระเบิดระดับ Legendary อ๋อ เป็นระเบิดโยนแบบนี้ โอเค เดี๋ยวก็จะลองไปรีวิวดู โอเคป่ะทุกคนถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์กันแล้ว ก็ติดตามกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่า skin เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลุยกับ bot ก่อนแล้วกันนะครับว่า skin มันแจ่มขนาดไหน let's go โอเค อันนี้เป็นแบบ simple ระเบิดไปก่อน ผมเอาปุ่มไว้ดูตัวละครเอานี่ไงอ่ะระเบิดมันดูไม่ได้นะทุกคน แต่เอาเป็นว่าขอปรับ loadout มาปืนที่เจ็ดก่อนแล้วกัน มาครับ ระเบิด Legendary ปั๊มชิบหายแล้วไม่ตาย เออไม่ตายอีก โอ้โห เรียบร้อย ระเบิดนี้ไม่แรงเลย ช่างกันแล้วก็นี่ล่ะ โอเค มาดูกันดีกว่าครับ ตอนนี้คือผมคิวไปหนึ่งคิวเมื่อกี้ ลองลองดู อันนี้เป็นปืนที่เราได้มาจากการที่เรา เดี๋ยวนะ เอ๊ะโล่งละ อันนี้ก็เป็นเรื่องของปืนที่ไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย คือถ้าทุกคนสุ่มแล้วได้ปืนแบบนี้มาเลยอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ โอเค ก็ปึ้ง โอเค อ๋อฮะหู เออ โอ้โห สละคาบออกแล้วก็กลายเป็นมีด แล้วผมจะเห็นปืนชัดไหมเนี่ย ดูอย่างเงี้ย โอเคก็ เสียงปืนประมาณนี้นะทุกคน โอ้ ตอน reload กระสุน ไม่ใช่ reload ดิ เออ ใช่ดิ ตอน reload กระสุนโคตรเท่ดูดิ เฟี้ยวเลย โอเค เดี๋ยวก็เปลี่ยน loadout ต่อ อันนี้เป็นที่แบบว่าเหมือนจะอัพมาเลเวลอะไรสักเลเวลหนึ่ง แล้วประเด็นคือมันจะไม่ตายอีกแหละ ไปหารถระเบิดแป๊บ โอเค อ่ะ อันนี้อัพมานิดนึง ไม่รู้ว่าความแตกต่างมันจะมีหรือเปล่านะ เพราะว่า เออ ถ้าดูแบบนี้ดูไม่ออกเนาะ มันต้องดูแบบ เอ่อ reload กระสุนอะไรอย่างงี้มากกว่าที่จะเห็นชัดนะ แต่ผมไม่เห็นความแตกต่างอะไรจากกระบอกเมื่อกี้เลยอะ มันเห็นความแตกต่างยากมากทุกคน อืม งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู skin ที่อัพสุดเลยแล้วกันนะครับ มา อันนี้คือเป็น skin ที่อัพสุดนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> พอดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นความแตกต่างอะไรเลยอะ การเปิดตัวคือมันเวอร์จริงแต่ เฮ้ย แต่ดาบเปลี่ยนไปนะ ทำไมรู้สึกว่าดาบมันไม่แหลม ใช่ไหม ดาบมันทื่อปะ ตรงปลายอะ ดาบมันทู่ โหแบบ แต่เห็นได้ชัดเลยอันเนี้ย อ่าดูปากกระบอกปืน เอ้ยแสง นี่ครับ โห สวยจัดอะ เดี๋ยวยิงใกล้ๆเป็นยังไง คือมันเป็นแสงแบบว่าสี่เหลี่ยมแบบนี้นะทุกคน สวยแจ่ม หืม reload กระสุนเป็นยังไงนะ เหมือนเดิมนะครับผม reload กระสุน เออ แล้วผมลืมบอกว่าผมไม่ได้อัพ ผมไม่ได้อัพแบบกราฟิกเต็มมาดิ โถ่ลืม อ๋อ เดี๋ยวขอออกเข้าใหม่ดีกว่า มา อันนี้ กราฟิกแบบสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวปืนทุกคนก็เห็นไปแล้วล่ะ มันก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง แสงด้วยอะไรด้วยนะครับ แต่ว่า อ่า เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์สังหารกันดีกว่านะครับ ว่าเฟี้ยวขนาดไหน แต่ว่าผมรีวิวได้แค่ skin ที่อัปเดต อัปเกรดถึงเลเวลห้านะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สังหารเนี่ย ก็จะแบบว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ เอฟเฟกต์สังหารมันจะมีแค่ถึงสี่ตัวนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวแรกก็เป็นดาบปักอันเดียว แล้วก็ถ้าคิวสองคิว skin ปืนเนี่ยมันก็มี combo ด้วยนะครับ ให้ skin ปืนมีแสงมากขึ้นนะเนาะ ปึ้ง นี่ก็เป็นมีด แล้วพอสองคิวนะครับ ก็เหมือนว่าปืนจะมีแสงมากขึ้นนะทุกคน เห็นปะ แสงปืนก็มากขึ้น แต่ว่ามันอัพไปถึงแปดตัวเลยนะ อันนี้เป็น อ่า ปึ๊ก นี่ โอ้โห ดาบมีสามอัน ปึ้ง โอ้โห โอเค ตอนนี้ก็สี่คิวไปแล้ว ถ้าผมคิวอีก ดาบก็จะเยอะขึ้นแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยมาดูปืนก่อนแล้วกันนะครับ คือตอนนี้อัพมาจนถึงสี่คิว ปืนก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยมั้งนะครับ เออ ก็ปืนมันดูยากนะทุกคน มันดูแบบนี้มันดูยากมาก เอาเป็นว่าก็ดูตอน reload กระสุนแล้วกัน เท่จัดเลยวะ ฟึบ นี่ ดาบก็จะเป็น เยอะแบบนี้ ดาบมีห้าอัน เออ โอเค ตอนนี้ก็อัพมา เอ่อ หกคิว ยังไม่สุดนะทุกคน มันสุดที่แปดนะ คือตอนเนี้ย ดูดิ แสงมันก็เยอะขึ้นนะ มีแบบอุณหภูมิที่ร้อนมากขึ้นนะทุกคน เฟี้ยวดีนะ ไปเล่น ดี บี อาร์ น่าจะเท่ ตอนซูมผมลืมให้ดู ซูมก็มองง่ายมากๆนะ คือความโกงของปืน mythic เนี่ยมันก็แบบนี้แหละนิดนึงนะทุกคน แต่ก็ถ้าใครเล่นเก่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ อืม เอฟเฟกต์เท่จัด โอเค ตอนนี้ก็ ผ่านไปกี่คิวแล้ว ขออีกตัวหนึ่ง คิวสุดท้ายแล้วนะครับ แปดคิว นี่ อืม ความแตกต่างคือผมรู้สึกว่ามัน ไอ้ตรงที่มันหมุนๆเนี่ยเห็นปะตรงซ้ายเนี่ย มันจะใหญ่ขึ้นเว้ย แสงมันจะเยอะมากขึ้น อืม ตอนเปิดตัวอย่างนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ ดูดิ ตอน reload กระสุนแบบเท่กว่าเยอะเลย โห ดูตอน reload ดิ โคตรสวยอ่ะ อันนี้คืออัพเต็มเลยนะทุกคน มาลองยิงกันดู อลังการจัด อลังการจัดอ่ะบอกเลย ลืมรีวิวอะไรไปหรือเปล่าวะเนี่ย รู้สึกเหมือนลืมรีวิวอะไรไป ว้าว ว้าว เท่จัดจัดเอ้ย อ๋อ โห เกือบลืมเลย นั่นก็คือการรีวิวมีดนั่นเอง ผมไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงนะ อ๋อ นี่ไง ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่า เวลาที่ผมเปลี่ยนมีดฟึบ อ่ะ แล้วพอผมเปลี่ยนมีดกลับนะ เปลี่ยนมีดกลับเป็นปืน มันก็จะปึ๊บ เห็นไหม เฮ้ย เฟี้ยวนะ ถ้าเป็นระเบิด มันก็กลับเป็นปืน ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เห็นปะ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นมีด กับปืน มันจะเสียบกันเข้าไปเว้ย เหมือนแบบคอมโบอ่ะ เนี่ยเห็นปะ โห ตัวนี้มาพอดีเลย ขอลองมีดหน่อย มีดมันฟันแบบ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ ฟันเฉียงซ้ายขวาวะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะฟันแบบฟันเหมือนนักดาบ ดาบใหญ่ๆอ่ะ กระโดดฟันนะ กระโดดฟันก็เหมือนเดิม กระโดดฟันได้ครั้งเดียวเว้ยทุกคน <laughs> กระโดดฟันได้ครั้งเดียว แล้วถ้าเปลี่ยนมาเป็นปืนฟึบ นี่ จื๊บ เท่ว่ะ ฟึบ เสียบแบบเหมือนถอดมีดก็ถอดมีดมาจากตัวปืนอะ แล้วก็พอจะเก็บมีดก็เก็บในปืนอะ เออว่ะ เท่จัด ว้าว ดูดิมัน มันเฟี้ยวจัดเลยนะ ฟึบ พอเราแบบว่าใช้มีดเสร็จปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปืนอะไรอย่างเงี้ย โคตรเท่อะ โอ้โห คอมโบจัด ย่าย่าย่าเสร็จปุ๊บเปลี่ยนมาเป็นปืน โอ้โห โคตรเท่ เท่เหลือๆ เท่เหลือๆ เอากระสุนหมด พอกระสุนหมดเสร็จปุ๊บก็ปั๊บปุ๊บปั๊บ เท่จัด โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอไปลุยในแรงสักตาหนึ่งแล้วกัน อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะตื่นเต้นกันหรือเปล่าเวลาเจอปืนระดับ mythic ในวันแรก Let's go มา เอาเอาสายหลุดอีก มาครับ ลองดูว่ามันจะแจ่มหรือเปล่า โคตรเท่อะทุกคน แบ่งให้เพื่อนดู มีใครเก็บปะ โอ้โห ไม่เก็บกันเลยเหรอ โอ้โห เกิน เขาไม่รู้หรือเปล่า มาครับ ซื้อปึ๊บ เฮ้ย โอ้ ทำไม ทำไมลงแรงเหมือนเจอบอทวะ เออว่ะ ลงแรงเหมือนเจอบอทเฉย โอ้แล้วผมไม่มีเวลาแล้วดิ น่าจะเล่นได้แค่ตานี้แหละทุกคนมา ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวอาจจะมีคนเข้านะ นี่คือแรงอะเนี่ย มันเป็นตาแรกของวันด้วยไง แล้วคือเดี๋ยวผมจะไปลงทานนะ ไม่ใช่เลย ผมมีนัดทำโรงทานนะครับ ก็เลยทำบุญกันหน่อยนะทุกคน ยังไงก็คลิปนี้คอมเมนต์ อนุโมทนาบุญกันด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแบ่งบุญให้ทุกคน เพราะวันนี้ตรงที่วัดของผมมีโรงทาน ผมก็ตอนนี้แฟนของผมก็ไปทำการ จัดตรงจัดตั้งเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ต้องไปช่วย แจกจ่ายนะครับผม นี่เป็นไง Youtuber สายบุญ แต่ตอนนี้ฆ่าคนอยู่นะ <laughs> โคตรได้ แต่กระสุนปืนมันน้อยอ่ะ แล้วแบบอันนี้มันเป็นแรงอ่ะ ผมออกก็ไม่ได้ด้วยดิ แล้วเวลาผมไม่เหลือเลย เดี๋ยวผมต้องตัดคลิปอีก โห ชีวิตอะเนาะ อือ โห ไม่ตึงเลย แต่ว่ากระสุนปืนอ่ะ มีอยู่สามสิบแปดนัดนะของแต่งอันเนี้ย แต่ว่าผมเซ็งตรงที่ กระสุนในรังเพลิงมันน้อยมาก แต่ปืนแบบนิ่งจัดเลยอะ แต่ไม่เกี่ยวกับ skin นะทุกคน คือปืนนิ่งก็คือปืนนิ่งอะนะ เฮ้ย คนหรือบอทวะเนี่ย ผมดูถูกมันเกินไปหรือเปล่า โอเค มันจะมาหลังนะ โอเค ไปสองอาจารย์ เฮ้ย มีอีก ไม่ให้หรอกหมาน้อย เฮ้ย โอ้ยกระสุนจะหมดอีกแล้ว โอเค เอฟเฟกต์โคตรเท่อะเอาจริง เอฟเฟกต์แบบเท่เหลือๆ ดูดิ แล้วยิงตายเร็วด้วยนะ คือปืนด้วยนะทุกคนมันไม่เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวกับ skin นะ snipe อยู่ไหนวะ โอเค สวยแจ่มสวยแจ่ม เฮ้ยอยู่ข้างบนเหรอ เฮ้ย โอเค เอาไม่ตายอีก เอาไม่ตายอีก <laughs> โอเคกระสุนมันหมดพอดี โคตรที่เอาว่ะใส่สุดว่ะ จี เอ็ม เขาใส่สุดว่ะ เอาไม่ตายอีก ผมแบบคือบอกเลยนะข้อเสียของปืนระดับ mythic เนี่ยเนี่ยเอฟเฟกต์มันแบบเยอะแยะละการตาเกินนะแล้วแบบพอเจอตัวอีกตัวหนึ่งที่ซ้อนอยู่ข้างหลังอ่ะคือมันไม่เห็นจริงๆนะ มันไม่เห็นเลยอ่ะ ว้าวแต่ปืนเขาลั่นเร็วจริงนะสำหรับ FFAR one แล้วก็ระยะ damage มันเพิ่มได้เยอะมากๆเลยนะเฮ้ย โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่โคตรมา ระยะ damage เยอะด้วยนะประเด็น แล้วชอบ skin นี้ตรงที่แบบกระสุนมันไปเป็นเส้นเลยเว้ยทุกคน เส้นหมี่เกี๊ยวเลยอะจริงๆดูดิ ไปเป็นเส้นเลยอะ โอ้แล้วแบบ เอ้ยเอ้ยตัวนี้คนแน่นอน มันมีทั้ง bot ทั้งคนนะตอนนี้ทุกคนผมงงมาก สุนจะหมดอีกแล้วเอ้ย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 มันไม่เห็นผม เอ้ยอะไรวะเนี่ยผมไปปิดซูมอีกแล้วแล้วก็กระสุนหมดแบบนี้ก็ต้อง combo กับมีดสิครับ ฟื้อฟ้าฟื้อฟ้า อาจื้อปั๊บปึ๊บสไลด์ไปโคตรเท่โคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่ ซึบ โอ้โหเรียบร้อยแต่มัน combo มันสวยจริงว่ะทุกคนดูดิ นี่ล่ะ สวยจัด สวยแจ่มพูดอยู่ไม่เลิก คือผมชอบจริงๆเว้ย ใครอยากได้นี่ต้องรีบๆจัดนะ มันสุดจริงๆทุกคน หายากด้วยนะ เดี๋ยวถ้ากลับมาขายอีกทีนี่น่าจะ แรมปีจริงๆอย่างที่ผมพูดไป สวยเลยเพื่อน โอ้โห ลั่นเร็วจัด โอ้โห และเอฟเฟกต์อย่างเท่ไง โอ้โห เรียบร้อย สุดจัดว่ะท่านผู้ชม นี่เป็นปืนอะไรครับเนี่ยมันเป็นโกงขนาดนี้เราดูหน้า เอ็ม วี พี นี่ก็จะมีแบบตอนที่เราเป็น เอ็ม วี พี นะก็จะมีกรอบแบบนี้ขึ้นมานะครับ ที่มีลวดลายเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะทุกคน เฟี้ยวดีเฟี้ยวดี เออแต่ตอนนี้ผมลืมดูว่าแบบโอ้โห ตอนที่ผมเข้าเกมโหลดเข้ามาเนี่ยมันมีเรื่องของการโชว์ด้วยนะว่าผมมีกี่ skin ปืนอะไรอย่างเงี้ย สี่สิบแปด คิว ไม่ดีใจเลย ผมเลยต้องรีบด้วยนะทุกคน ขออภัยจริงๆ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าได้รีวิวแบบสุดจัดประหลัดบอกเลยนะทุกคน ก็ให้ทุกคนได้เห็นแบบทุกอย่างเลยนะในตอนนี้สำหรับใครที่ชั่งใจอยู่ว่าอยากได้หรือยังไงนะครับ ก็ต้องตัดสินใจเร็วๆนะทุกคน นี่ก็ถ้าใครเปิดเอ่อฟาวันในช่วงกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถมารับการ์ดตัวนี้ได้อีก สองร้อยเจ็ดสิบ เลยนะ ถือว่าคุ้มมากๆนะทุกคนอย่าลืมนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าผมเปิดเสร็จเรียบร้อยนะ ก็จะมีเรื่องของรางวัลแบบกรอบรูปด้วยนะทุกคนดูดิ ปึ้งโอเคกรอบรูปก็ติดตั้งไปเลยละกัน ก็อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันแรกอ่ะ อ่ะกดลบเฉย แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นสติกเกอร์เฉยๆครับทุกคน เป็นสติกเกอร์เลยก็กรอบรูป เฮ้ยแต่กรอบรูปมันไม่ขยับเลยเหรอ อ๋อ มันต้องโหลดก่อน นี่ไง โหวิบวับจัด เดี๋ยวขอลองไป พูดคุยหน่อย G G โอเค ปึ้งกรอบรูปโคตรเฟี้ยว หรือว่าร้อนแรง ร้อนระอุ สุดจัดเลย โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ ทุกคนฝากด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ